เสียงลมพัดผ่าน เสียงกีบม้าดังขึ้นจากระยะไกล แผ่นดินที่รับรู้ได้ถึงแรงสะเทือนเบาๆ เสียงฝีเท้าม้าดังก้องเข้าใกล้เข้ามาทุกที ในแนวรบเบื้องหน้า กู่หวันหลงยืนนิ่งประหนึ่งภูผาที่ไม่ไหวติง ร่างกายสูงใหญ่ของเขากลืนกลืนแสงแดดช่วงสาย จนเกิดเงาทอดยาวบนพื้นหญ้า มือข้างหนึ่งจับหอกยาวประจำตัวของเขา อีกข้างกางออกสู่อากาศ ราวกับรับรู้จังหวะของธาตุพลังที่ไหลเวียนอยู่รอบตัว สายตาของเขาไม่ได้หวาดหวั่นแม้แต่น้อย หอกยาวที่เขาถืออยู่ แม้ดูคล้ายอาวุธทั่วไปของเหล่าทหารหาญ แต่ในมือของเขา มันคืออาวุธแห่งเผ่าคนยักษ์ ที่มีขนาดใหญ่ หนักเหมือนเหล็กกล้า และทรงพลังอย่างไม่มีสิ่งใดเทียบได้ ออร่าแห่งพลังเริ่มไหลออกจากแผ่นหลังของเขา มันไม่ใช่เพียงแสง แต่มันคือความรู้สึกที่บีบอัดอากาศรอบๆให้แน่น ฝุ่นดินใต้เท้าเริ่มลอยขึ้นเล็กน้อย แผ่นดินสั่นเบาๆ เหมือนตื่นขึ้นพร้อมตัวเขา เขาหันหน้าไปยังศัตรูที่วิ่งเข้ามา แล้วเหวี่ยงปลายหอกไปด้านหลัง พร้อมกับหายใจเข้าอย่างลึก เป็นเหมือนดั่งท่าจู่โจม